เอามานะครับ สวัสดีทุกมนุษย์ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมา พามาชม เอ่อ rainbow multicolor เป็น black multicolor rainbow นะครับ จะพามาดูลูกๆมันแล้วก็พ่อแม่พันธุ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูลูกๆก่อน เดี๋ยวดูพ่อแม่พันธุ์ก่อน เอาเป็นว่าสับไปสับมาแล้วกันนะ นี่น้ำเงินมาเลยนะครับ อ่า น้ำเงินเนี่ยมีลุ้นความเป็นเรนโบว์สูงนะครับ พอเวลาน้ำเงินมันลอกมันด้อยออกเนี่ย มันจะมีหลายเฉดสีนะครับ อาจจะเป็นเป็นสีชมพูก็ได้ อ่า ประมาณนี้ อาจจะเป็นแบบออกสีขาวอะไรพวกนี้ใช่ไหม เป็นน้ำเงินนะได้หมดนะครับ นี่ความเป็น <coughs> ความเป็นมัลติแท้ๆนะ แต่ทีนี้ถ้ามีชุดครอปเข้ามาล่ะ เลือดครอปเข้ามาด้วยนะครับ มันจะไม่มีสีน้ำเงินอย่างเดียวแล้ว อ่า มันจะมีสีเขียว สี copper เข้ามาร่วมด้วยนะครับ เวลาลอก เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะ อืม มีชุดเหลืองด้วยนะ ชุด black black เหลือง black เหลือง อ่า black เหลือง ดำเหลืองอ่ะ เป็นโค้ยนะครับ นี่ไอตัวสีดำไม่เกี่ยวนะ กับตัวสีแดง เออหยิบมากันลืมนะครับ เพราะมัน มันมีเลือดเดียวกัน แต่คนละคอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์ ชุดนี้จะเป็นเลือดที่ว่าถางมานะครับ ก็ลอกสวยๆเยอะนะ เอาจริงลอกสวยๆเยอะ คลิปนี้จะนานหน่อยนะครับ เพราะว่าพาอะไรดูเต็มเลย แต่ต้องรออายุหน่อยนะครับ ชุดที่ถ่างนะครับ สีเขาจะค่อนข้างเข้าช้า แต่ถ้าเราคุมไซส์เหมือนตัวนี้ตัวเล็ก สีเขาจะมาไวนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสายเลือดตัวปลาเองด้วยนะ ตัวไหนใสก็คือใสนะครับ มันไม่มาแล้วนะ เอาประมาณนี้ให้เข้าใจตรงกัน อันนี้ก็เพาะใหม่อยู่เนาะ อันนี้เป็นพ่อปลามือใหม่นะครับ ซิงซิงเลย ไม่รู้เห็นกันไหมนะ ซูมได้ไหมเนี่ย อ่า มีไข่อยู่นะ มีไข่นี่ไหม มีนะครับ มี น่าจะเป็นตัวพวกนี้ นั่นไหนพ่อปลาวะ อ๋อ อยู่นี่เอง โอ้หวัดดี นี่เห็นไหมมันจะเป็น เป็นเรนโบว์ เป็นนิโม่อะไรพวกนี้นะครับ เบส เบสของเขาไว้จะเป็นพ่อปลาหลักนะครับ นี่เห็นไหม เป็น black multicolor rainbow ตัวนี้เลี้ยงลูกดีมากนะครับ เลี้ยงไข่เลี้ยงลูกดี ไม่ค่อยดุร้ายนะตัวนี้ เป็นพ่อปลาเป็นพ่อปลาชั้นดี นี่เราจะให้ดูตัวนี้ภูมิใจนำเสนอเอาเอาตกใจตกใจ นะครับนี่ตัวนี้เลย ไอตัวนี้แม่ปลาเราน่าจะเห็นกันละ นี่ไหมจะสังเกตว่า มีวอร์ดนะครับข้างๆภาชนะนะ วอร์ดของเขาค่อนข้างหนานะเอาจริง ค่อนข้างมาแล้ว นะครับไข่น่าจะไหลนะ ไม่เพิ่งรัดไปเองนะครับ เพิ่งรัดไปเอง รัดไปสามครั้งละ นี่ตัวนี้ นะครับเป็น black multi rainbow ชายน้ำนี่ สวยงาม นี่ถ่ายเท่าที่ชัดได้นะครับ เห็นไหมดูชายน้ำ ความเป็น black star ความเป็น multi แล้วก็หางมีความเป็นสายรุ้งด้วยนะครับนี่เห็นไหม ครบครันเนาะแล้วก็ที่ตัวมีแซมเป็น multi ด้วย อ่าถ้าดำ เข้าไม่หมดอย่างนี้ก็ถือว่าสวยนะ อ่านี่ตัวนี้ตัวนี้ แต่ตัวผู้จะไซส์เล็กกว่าก็เลยปล่อยตัวผู้ไว้ข้างนอกนะครับ เพื่อถีบไซส์ตัวผู้ไล่ตัวเมียได้ทัน นี่ตัวเมียก็ เพิ่งรัดไปเอง ไอตัวน้ำเงินตะกี้เป็นพ่อ ไปรัดไก่ตัวตะกี้ตัวน้ำเงิน เนี่ยไข่มาแล้ว จะรีบไปไหน นะ ถ้าเกิดว่ามีลอดครอบนะครับ ถ้าเกิดมาจากน้ำเงินเขียวนะจะมีความเป็น โกแฝงเข้ามาด้วยแล้วก็เป็น copper เทา นะครับตัวนี้จะ สีไม่ค่อยเต็มเนาะเพราะว่าถูกทางเลือดมานะครับแต่เอามาทำต่อได้ตัวนี้เคยเอาลูกขึ้นพ่อ ก็คือตัวนี้ขึ้นพ่อนะครับตัวนี้เป็นลูกมัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับชั้นลูกเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูพ่อแม่พันธุ์กันก่อน พ่อแม่พันธุ์เราจะเลี้ยงนี้ นะ เพื่อมันสมบูรณ์ ปล่อยที่กว้างๆเป็นธรรมชาติ นะครับ ไอตัวนี้สวย เป็นเหลืองดำนะครับอันนี้ชุดลูกแล้วเอามาฟอร์มก่อนสีมาค่อนข้างไว ขออนุญาตล้วงครับ เพื่อโชว์ นี่นะ Yellow Black Galaxy Black Yellow ไม่รู้จะเรียกไงนะ <laughs> Copper Gold นี่นะ นี่ขนาดถังเลือดนะ เหลืองเข้าเหลืองคนละเลือดกัน ออกมาเหลือง นะครับไม่จำเป็นต้องออกแดงหรือส้มสว่างนะ เออหรือแดงสว่างอะไรนี้ไม่จำเป็นนะครับ แกะยีนปลายเป็น นะเข้ากันได้ นะถ้าเกิดว่าเหลือง คนละเลือดเข้ากัน นะครับ แต่ไม่ได้ถูกทางมาจากแดงเลยนะครับ สองรุ่นขึ้นไป เอามาเข้ากันเนี่ย โอกาสจะได้เหลืองด้วยในชั้นลูกค่อนข้างสูง อันนี้อะไรวะ อ่า ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีความเป็นเรนโบว์ ไส้เหลือง แล้วก็มีความเป็นบลูดอทนะครับ นี่ ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ เดี๋ยวไว้เปิดแบ่งนะครับ เตรียมกระเป๋าให้ดีนะ ตัง <laughs> เดี๋ยวแบ่ง เดี๋ยวแบ่งตัวนี้ สวยมากและเลี้ยงลูกดี เอาดิ นะ เจนหน้ามันติมาแน่นอน นะครับ เขาเล่นมันติกันแล้ว เขาไม่ค่อยเล่นหรอกครับนะ ก็เล่นกันอยู่ ตัวไหนโหดๆก็เขาเล่นกันหมดแหละ สวยๆน่ะ เอ่อ ต่างชาติก็ชอบเป็น เป็นดอท เป็นดอทเนาะ เป็นเม็ดๆน่ะ ก็เลยหันมาทำ นี่ นีโม่ลายไฟด้วย เห็นไหม จะเป็นดอกๆเหมือนวันด้านะครับ แล้วตัวนี้เป็นคอปโก มุกทอง อันนี้ได้มา ตัวนี้ไม่ได้บีบเองนะครับ ตัวนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ตัวนี้มันของอาจารย์น้อย นี่ตัวเมียอายุหลายเดือนแล้วนะครับ ไข่มาแล้วนี่ไหม ต้องเลี้ยงเขานานหน่อยนะ ถ้าปลาแก่ ปลาอายุหลายเดือน เจ็ดเดือน เจ็ดเดือนขึ้นไปครับ ต้องเลี้ยงนานๆ ไข่ก็จะกลับมา สามารถรัดได้อีก ตัวผู้อยู่นี่ อ่า นี่ สวยงาม ตัวนี้เป็นสตาร์เทล ไข่มุก เลี้ยงอย่างดีตัวนี้ตัวเดียว อ่า เดี๋ยวพาไปดูลูกมันด้วย ไอตัวเนี้ยคนอยากได้เยอะ ในคอกมีอ่ะตัวหนึ่ง ใครเอาแคปมาให้ในคอกนะ แล้วก็พร้อมตัวเมียด้วย นะครับ นี่ตัวนี้สวย มันคล้ายๆกัน ตัวนี้เป็นเหลืองดำ อืม ไอตัวนี้ก็เป็น พวกเรนโบว์นะ นี่ แม้เรนโบว์ดูยังไงก็ มันออกสายลุ้งอะครับ ติดเบสเหลืองด้วยนะตัวนี้ นี่ ตัวนี้โคตรสวย เอาจริง ต้องโดนไฟจะเห็นความเป็นทอง เอาแสงธรรมชาตินี่แหละนะ เนี่ย มันมีความวิบวับ เหลือบทองนะครับ เออ โอ้โห ส่วนตัวเมียตัวนี้โคตรโหด โหดจริง อะไรจริง นะตัวนี้เป็นบลู blue dot เต็มตัวเลย ดูยังไง blue dot เป็นอวตารนะครับ กระเต็มหน้า มันจะเป็นเม็ด เม็ด blue เล็กๆนะครับ แต้มที่เครื่องนี่เห็นไหม ที่หางก็มี ที่ตัวก็มี ที่หน้าก็มี กระโดงก็มี อ่า ลองดูที่แสง ตัวนี้เลือดครอบด้วยนะ เลือดครอบ ตัวเมียอ้วนมาก เห็นไหม ผิดกันเลยเวลาโดนแสงนี่ มันจะสะท้อนแสงนะครับสี เพราะมันเป็นเกล็ดฝังเงา เห็นไหม บลูเต็มเลย นะครับ เหมาะเอาไปทำเป็นอวตาร เอาไปเข้าแบ็กสตาร์ได้ นะครับ น่าลองตัวนี้ จะเรียกเป็นนีโม่ก็ได้นะครับ เบลดมันคล้ายๆกัน เนาะ ตัวนี้ผมเอามาฟอร์มแล้ว ไอตัวนี้ตัวนี้ อยู่ในกระมังดำใช่ไหมล่ะ นี่ตัวนี้สีก็เริ่มเข้าแล้วนี่ ฮ่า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 กระโดดกระโดด ไอตัวนี้ก็ใช่ ถ้าตัวนี้มีเบสเหลืองก็แจ่มเลย ฟอร์มทรงค่อนข้างดี นะครับ นี่เห็นไหมหางบาน ได้หาง star tail มาอย่างดี งานหางเปิด <coughs> ทีนี้มาดูลูกๆกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นคู่ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์ตัวไหน เนาะชุดนี้ติดน้อย พ่อแม่พันธุ์ค่อนข้างอ้วนตัวใหญ่ ตัวผู้ค่อนข้างบาง แต่ก็ได้ลูกอยู่นะครับ ตัวนี้ยังมีความเป็นเรนโบว์สูง นะครับ สีของเขาจะไม่เหมือนคอกอื่นเลย นี่ตัวนี้ชุดนี้ จะมีทั้งเขียวออกฟ้าๆนะครับ เห็นไหม นี่สีเหมือนรุ้งอะเวลาเอาไฟส่องนะครับ เดี๋ยวผมจะหาให้ตัวที่มันชัดเจนกว่านี้ มีเยอะมีเยอะ ติดน้อยแต่ก็ได้อยู่นะ อัตราการลอกค่อนข้างดีชุดนี้ ไอชุดพ่อแม่มัน เอ๊ะอะไร หาไม่เจอเลยเว้ย พอถึงที เอาว่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ มันมีมันมีแหละ ไอ้ โอ้โหล้วงล้วงไม่ทัน มีไหมตรงนี้ นี่นี่เห็นไหม มันมีความเป็นม่วงมี อะไรของเขาอ่ะนะเต็มไปหมดเลย เนี่ยแบบนี้มีหลายตัวนี่นี่นี่ อ่า ถ้าเกิดว่าลอกให้นะ เสียดายลุ้นได้น้อยนะครับติดน้อยติดแค่เนี้ยเท่าที่เห็นนะครับ แต่ก็ถือว่าเยอะนะและลูกปลาโตค่อนข้างไวเพราะว่ามันน้อย นี่ อันนี้ก็แดงๆสายจานน้อยนะโยกมานี่หมดแล้ว หัวหัวคัดขึ้นหมดแล้ว เป็นตัวผู้นะ อันนี้ก็ตัวพ่อมัน เอามาตีกับ black yellow ที่ให้ดู แต่แถวต้นคลิปนะครับอ่าเอามาทางเลือด กดว่าก็มีเริ่มลอกกันแล้วนะแต่เบ็ดเหลืองไม่มานะครับเพราะว่าโดน เอ่อเลือด multi นี่กด กดเลยนะครับกดเลย เออถ้าเอาลูกเข้ากันเองนะครับมีโอกาส ออกเหลืองมาให้นะเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่ามีไหมนะไอเบ็ดเหลือง อาจจะเป็นเหมือนไอนีโม่ตัวตะกี้นะครับมีเหลืองแซมที่ลำตัว อะไรประมาณนี้นะครับ ชุดนี้น่าลุ้นมาก ก็คือดูลูกปลามันก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหมแต่ต้องดูตอนลอกครับนะ ตอนลอกตอนกลางนี่คนละเรื่อง เดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่งให้ดู อันนี้ผมรักษาพ่อปลานะตอนแรกอยู่ในนี้ เสร็จแล้วมาอยู่ในถุง พออยู่ในถุงปุ๊บ นี่เอามาไว้ในนี้นะ เอาไว้ในนี้ น้ำก็ มีทั้งอควาติกนะครับเกลือ แล้วก็อะไรยาเหลืองหนูอะไรไม่รู้ ส่วนผสมครบถ้วนนะครับ เออมันเป็น เหมือนอะไรเกาะมันนะฝุ่น นะครับเกาะฝังเกล็ดเลย นะตอนแรกๆตอนนี้เริ่มหายแล้ว นะครับ พาไปดู ลูกๆของเขานะครับ นี่อันนี้ก็จะเขียวๆเหมือนกัน แต่เขียวแบบ เขียวแปลกๆนะครับ แปลกๆเลย ชุดนี้น่าลุ้นเหมือนกัน มันออกฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้ายังไงวะ ฟ้าเขียว ฟ้าเขียว อ่า ฟ้าเขียว นี่เดี๋ยวขึ้นรูปพ่อให้ดู รูปแม่มันอาจไม่มี เพราะไม่ได้ถ่ายไว้ เนาะ อันนี้ก็ดูแล้ว อันนี้ก็ไข่ทิ้งไว้นะครับ นี่ก็เริ่มโตกันมา สียังไม่มีนะครับ เพราะว่ายัง เม็ดสียังไม่เข้า แต่ลูกปลาแข็งแรงดี ก็พยายามเอาไฟมาส่อง นะ คือ คนเพาะปลามือใหม่นะครับ โทษแต่ปลาอย่างเดียวเลย เนาะ เพราะปลากินไข่ กินลูก อ่า ไม่โทษตัวเองเลย <laughs> ให้อาหารบ้างไหม เออ ให้ครับ ให้แต่ให้เยอะหรือเปล่า อ่า บางคนให้เยอะครับพี่ ทีนี้น้ำเสียน้ำเน่าลูกปลาร่วงลูกปลา drop drop ลง มันจะเหลืออะไรอะ น้ำก็ไม่เปลี่ยนใช่ไหม เออ นะครับ มันเพาะปลาอนุบาลปลาไม่ยากจริงๆ ถ้าเกิดว่าเข้าใจมัน นะครับ ทุกคนทำได้ นะ ผมก็ไม่ได้เก่งนะ ตอนแรกเข้ามา แต่ก็ทำได้อะ เพราะว่าศึกษามาดี นะครับ ศึกษามาดี แล้วก็ลงมือทำด้วย แต่เกิดไม่ลงมือทำ ไม่เคยลงมือทำเลยอะ มันก็ มันก็ไม่เป็นรูปธรรมครับ มันก็จะไม่มีแบบนี้ออกมาให้เราเห็น ถูกไหม ถ้าเกิดว่าได้น้อยเราก็ต้องปรับปรุงให้มันได้เยอะ เหมือนคอกนี้ คอกนี้แบ่งเป็นสองกะละมัง ควรแบ่งเป็นสี่ด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน นะ ชุดนี้ที่ผมบอกว่ามันน่าจะมีทอง ปรากฏว่าไม่มี มันอยู่อีกห้องนึง แต่โยกมาห้องนี้แล้ว แล้วก็แบ่งเป็นสองกะละมัง ปรากฏว่าเขียวหมดเลยนะครับ เป็น multicolor ไอ rainbow black rainbow อ่ะ อ่า เข้ากับ black star ไส้เหลืองใช่ไหม เออ ปรากฏว่านี่ได้ลูกเขียว เขียวเต็มเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนโตกันนะครับ ว่ามันมีไส้ ที่เป็น multi ไหม แล้วก็เครื่องเป็น rainbow หรือเปล่า นะครับ ก็อย่างที่บอกนะ ลูกปลาเหมือนกันหมดเลยเล็กๆนะครับ ก็ต้องดูตอนโตตอนกลางนะครับ ฟอร์มดีไหม สีดีไหม เนาะ อันนี้เป็น เอาบีดเลยนะครับ คนละเลือดเข้ากัน เนาะ นี่สองสองคอก เห็นไหม เออเหมือนกันเลย ควรแบ่งเป็นสีด้วยซ้ำ นะเพราะบางตัวมันจะลอกเป็น black star นะครับ นี่ข้องนี้ผมตักออกค้างไว้ โอ้ เยอะอะคอกนี้ จริงๆ เดี๋ยวกวาดให้ดู นี่สิบเก้านาทีแล้วได้อะไรกันมั่งเนี่ย นี่ยังเหลืออยู่เลย นะครับแบบนี้ยกเหนือน้ำได้แล้วนะเพราะว่าปลาอายุหลายวันแล้วนะครับ แต่บางทีบางตัวก็ตัวเท่ากับปลาอายุสิบห้าวันยี่สิบวันอะไรเงี้ย อันนี้กี่วันวะจำไม่ได้วะ ตอนที่เพาะ นี่ลูกปลาใหม่ๆไม่แนะนำนะวิธีนี้นอกอากาศนะครับ หลังคดหลังงอได้ เออชุดนี้ชุดที่เพาะเลี้ยงตรงเนี้ย แต่นี้เป็นชุดใหม่มาแล้วนะครับผมยกยกออกแล้วก็เพาะใหม่ เนาะก็เลย เติมน้ำเสร็จใช่ไหม เติมน้ำเสร็จปุ๊บ ไม่กี่วันไม่รู้แหละแล้วก็มาเปลี่ยนน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะโยกไปหน้าบ้านนะครับ เรามีน้ำเตรียมพร้อมแล้ว อันนี้จะเป็นลูกของชุดที่ลูกขึ้นพอ จะสังเกตว่าเลือดมันติเข้ามาแล้วนะครับเพราะยืนเลือดพอไว้ จะมีลูกแจกออกมาสามสี ก็ตามที่ตามมือเลยนะตามคลิปเลยจะมี copper ด้วย แล้วก็มีน้ำเงิน แล้วก็มีเขียวก็คือเขียวเงา นะครับตัวน้ำเงินน่าลุ้นมากตัวเขียวน่าลุ้นมากตัว copper มันไม่มีอะไรลุ้นนะครับก็คือลอกออกมาก็คือเป็น อาจจะเป็น black star มุกทองไม่ก็ black multi copper นะครับแค่นั้นเองนะ มันก็แค่นั้นเอง นะครับผมต้องการเขียวกับน้ำเงินจุดนี้มาแล้ว นะมาแล้ว นี่เราจะไปเท เปลี่ยนน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์กัน นะอธิบายไปด้วยทีเดียว นะครับบางคนก็ คว่ำเลย นะ <laughs> คว่ำเลย อ่ามาแล้วมาแล้ว นี่เราเตรียมน้ำมาแล้วครับ เตรียมน้ำนี่ อันนี้เป็นน้ำประปา ดึงตรงมาจากก๊อกนะเสร็จแล้วเราเติมน้ำผสมกับน้ำที่มันหมักด้วยสีเสียดนะครับ เออใบหูกลางผมจะไม่ค่อยใช้เนาะอันนี้ไปเจอมาเก็บมาเล่นๆนะครับผมจะใช้เป็นสีเสียดนะครับเพื่อมัน ใส่ไปปุ๊บเนี่ย น้ำน้ำเปลี่ยนสีค่อนข้างไวนะครับ สารเทนนินค่อนข้างเยอะแต่เราใช้ในปริมาณที่น้อย ใช้ปริมาณที่เยอะนะครับ เออมันมีฤทธิ์เป็นกรด เออมีฤทธิ์ร้อนนะครับถ้าเกิดว่าลูกปลาโดน ตะเกียบเครื่องกร่อนได้ง่ายนะครับ แล้วก็อาจจะร่วงตายด้วยนะครับเกิดว่าเข้มแบบเข้มเข้มเลย นะ ทีนี้ไม่หมักน้ำเข้มเพราะอะไร นะครับ เราจะดูสภาพน้ำได้ง่ายนะครับ นี่เหมือนอันนี้เลย ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำเค็มแล้วก็สบายใจครับ สิบวัน ยี่สิบวัน ก็เราเห็นว่าเข้มไง ถูกไหม แต่ถ้าแบบจางๆประมาณเนี้ย อ่า เราเห็นมีตะกอนขี้ปงขี้ปลาเยอะละ ปลาป่วยมั่งอะไรมั่งเราเห็นเครื่องคีบห่ออะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนน้ำปลาได้เลยนะ อืม ประมาณนี้ ก็ใส่เกลือไปด้วยนะครับ หลังจากเปลี่ยนน้ำผมใส่เกลือ เพราะว่าเคยบอกไปแล้วนะ คลิปไหนไม่รู้แหละนะครับ ก็คือเกลือมันมีแร่ธาตุนะ เพราะว่าน้ำประปาโดนกรองออกหมดแล้วนะครับ สู้น้ำบาดาลไม่ได้นะน้ำประปา แต่ทีนี้น้ำประปามันมีข้อดีก็คือดึงมาใช้ได้นะครับ แต่ถ้าน้ำถ้าน้ำบาดาลก็คือมันต้องดูค่า พี โอ พี เอช ด้วยนะครับ เออ นั่นแหละ ประมาณนั้น บางคนนี่ขุ่นเลย <laughs> ขุ่นก็มีนะครับ บางคนต้องพักก่อนนะครับ น้ำประปาผมไม่ได้พักนะ ปล่อยอย่างนี้ครึ่งชั่วโมง แล้วก็เติมน้ำที่หมักด้วยสีเสียดนะครับ แล้วก็เติมลงไป ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำประปาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วใส่เกลือเพื่อเพิ่มแร่ธาตุนะครับ กระจัดพวกเชื้อโรคเชื้อโรคได้ด้วยนะ เออ เสร็จแล้วใส่สีเสียด มีใบหูกวางก็ใส่ใบหูกวางนะครับ เสร็จแล้วมาลอยอย่างนี้ ครึ่งชั่วโมง สิบห้านาที อันนี้เราแต่พี่นะ ถ้าอยากให้ไวหน่อยก็ปึ๊บดูดเข้ามานะครับ เพื่อให้น้ำอุณหภูมิข้างนอกข้างใน มันเท่ากันได้ไวขึ้น แล้วก็ปลาได้ชินกับน้ำใหม่กับน้ำเก่าได้ดีนะ เสร็จแล้วไงต่อ เท เท นะครับ เทยังไงก็เทอย่างนี้ เพิ่งเทไปตะกี้เลย อันนี้เป็นชุดน้อง มันจะเล็กหน่อย นี่ลูกปลาปกติเลยนะครับ น้ำประปาด้วยนะ อ่า แต่ไม่ใช่น้ำประปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของผมไม่ค่อยแรงนะทางนี้ นี่ไหมลูกปลาว่ายน้ำปกติเลย หลังจากเทแล้วเนี่ย ถ้าลูกปลาไซส์นี้ไม่แนะนำให้กินก่อนนะครับ ให้ทิ้งไว้สักชั่วโมง สองชั่วโมง หรือไม่ก็ครึ่งวันนะครับ ค่อยให้เนาะ เดี๋ยวปลาจะจุก มันอะไรของมันไม่รู้แหละนะ คือมันจะร่วงตายครับ เอาจริงๆตื่นมาคือตายบางส่วนเลย มันจะมีตัวตายอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อยให้กินก่อน เออ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง เฮ้อพี่ปลา ปลากูร่วงตายหาหมดเลย ต้องเพาะใหม่ รอไปอีกสามเดือน สี่เดือน สองเดือน กว่าจะโต เพราะฉะนั้นประคบประงมของเขาให้ดี มันจะได้โต โตไหมเราได้เห็น เห็นไหม มันก็จะมีสีสันนะครับนี่ สีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะ ก็ง่ายๆนะครับ นี่ไหมสีก็เริ่มเต็มแล้ว พยายามเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงในถังนี้ เปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ใครมีระบบดันน้ำก็ดีใจด้วยนะครับ เดี๋ยวอนาคตน่าจะมีบ้างเนาะ นี่ไหม เปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับ ปลาจะโตไว นะเปลี่ยนน้ำทุกวันก็ได้นะครับ แต่คุณต้อง เขาเรียกอะไร รีบปรับให้มันเหมือนน้ำเดิมที่เขาอยู่อ่ะ อ่า เปลี่ยนน้ำใหม่ปุ๊บ ใส่ใบหูกวางอะไรนี้ ให้มัน ค่ามันเท่าเดิมอ่ะ ไม่งั้นปลามันจะ น็อก ช็อตได้นะครับ มันไม่ชินกับน้ำใหม่เนี่ยตัวนี้สวยว่ะ เปลี่ยนปุ๊บรีบรีบเปลี่ยนเลย ใส่เกลือ ใส่ใบหูกวาง อะไรประมาณนี้นะครับ นี่นี่ตัวนี้ โอ้สีเหลืองค่อนข้างมานะนี่ อันนี้เป็นสายของอาจารย์น้อย บางตัวจะไม่มีตะเกียบ แถวบนจะมีตะเกียบทุกตัวเลย เป็นชุดน้อง แต่ว่าไซส์นี่ไล่พี่มาแล้ว นะ เออ ตัวนี้สวยมาก นี่ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปเจอกันในเหลี่ยมนะครับ คมๆชัดๆนะ ก็มี ผลงานให้ดูอยู่นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็ไถ คลิปเก่าๆดูนะครับ มีทั้งปลาเปิดแบ่ง แล้วก็คลิป แลกเปลี่ยนความรู้ทริคต่างๆเนาะ เอ่อ พี่ๆเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ไม่ห่วง ต้องบอกอย่างนี้ อ่า ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แดงๆมา เดี๋ยวจะทยอยชุดนี้ขึ้นก่อน นะครับ ชุด เลือดของไอ้บอดนะ เออ มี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  เดี๋ยวจะเอาชุดเลือดบอด เลือดบอด บอด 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 ขึ้นก่อน สายอาจารย์น้อย โหแดง สีเข้าไวมากนะ ต้องบอกงี้ ชุดบอด ชุดไอ้บอดนะครับ เอ่อ เขาเรียกอะไร มันมีเอกลักษณ์ของเขานะครับ จะมีหน้ากาก อ่า ของอาจารย์จะมีเอกลักษณ์ก็คือ สี เข้าไวนะครับ ลอกเป็นดอกค่อนข้างเยอะเนาะ เอาประมาณนี้นะ คลิปนี้ เดี๋ยวไปละครับผม ยี่สิบแปดนาที โอ้โห ไลฟ์สดก็ดี นิดไม่ถึงว่ะนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ไม่ตัดต่อก็ ขออภัยด้วยแล้วกันนะ คลิปค่อนข้างยาว นะครับ เออ ไม่คิดว่าจะยาวขนาดนี้ นะ เอาไปแยกย้ายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย